กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ พบพ่อกับบ่าวต่ายอีกแล้วพี่น้องเอ้ยบรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องเอ้ยเอ้ย ว่าผิดพี่น้องเอ้ยบรรยากาศยามบ่ายพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยนำหลายๆพี่น้อง ตอนนี้กำลังแห่ผ้าพี่น้องเอ้ย สาวบ้านดงขมื่นเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นกำลังแห่ผ้าพุทธรูปเพิ่นสิเอาลงไปวัดพี่น้องเอ้ย มีขบวน กองตุ้มกองยาวพี่น้องเอ้ย ส่วนพระพุทธรูปเพิ่นก็ใส่เวียนพี่น้องเอ้ยแห่ไปทางนั้น พระพุทธรูปเพิ่นไปก่อนแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ละปีแต่ละปีเพิ่นก็สิเฮ็ดแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็สิแห่แบบนี้ทุกปีทุกปีพี่น้อง โอ้มือเป่าสไนนี่พี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยพี่น้อง แจ่มกว่าหมู่คือว่ากางเกงพี่น้องเอ้ย <laughs> อืม จังซี่แหละพี่น้องเอ้ยวิถีชีวิตบ้านเฮาพี่น้อง หลักการทำบุญทำทานก็สิแบบซี่แหละพี่น้องเอ้ย เฮ็ดตามฮีตของประเพณี อันนี้คือประเพณีบ้านบ่าวต่ายพี่น้องเอ้ย เฒ่าแก่แนวโฮมพี่น้องเอ้ย พากันแห่ไปคนละไม้ พระเพิ่นก็เพิ่นใส่เกวียนพี่น้องเอ้ย อันนี้คือ เฒ่าแก่เพิ่น พี่น้องอันนี้คือว่าเพิ่นแห่มันก็มีผู้โมบุญโมทานนะเพิ่นพี่น้องเอ้ย มีผู้โมทนานะเพิ่น อันนี้คือแห่ผ้ารอบบ้านพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง ประเพณีบ้านเฮาเคยเฮ็ดกันทุกปีทุกปีพี่น้องเอ้ย อืม นางเฒ่านางแก่เพิ่นก็ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็ มาซอยกันพี่น้องเอ้ย แห่นำกันพี่น้อง อันนี้ก็ใกล้สิฮอดวัดแล้วพี่น้องเอ้ย ขบวนเพิ่นก็แห่นำหลังพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็สิให้พระ ไปก่อนพี่น้อง ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็มาถ่าฮดถ่าสงพี่น้องเอ้ย อือ เพิ่นก็โมทนานำพี่น้องเอ้ยโมทนาทานนำ ก็แล้วแต่จิตใจใส่ศรัทธาพี่น้อง ก็อิงตามผู้ใดสิโมทนาพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ไปเรื่อยๆพี่น้อง โอ้เกวียนก็ใส่เด็กอยู่สุกไปซิเลยพี่น้อง นี่พี่น้อง อันนี้คือพิธี แห่ผ้า พี่น้องเอ้ย สงกรานต์บ้านบ่าวต่ายนี่สิเฮ็ดประเพณีสิเฮ็ดแบบซี้ทุกปีทุกปีพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าบ้านพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดคือกันบ่ ผู้คนก็ มาแห่นำกันหลายผู้หลายคนพี่น้องเอ้ย มาทางนี้เพิ่นก็ถ่าฮดถ่าสงพี่น้องเอ้ยถ่าโมทนา เพิ่นมาโมทนาทานนำพี่น้องเอ้ย เฒ่าแก่แนวโฮม ก็มาซอยกันแห่ ทางน่ะพู้นพู้น เพิ่นก็ขอหดขอส่ง ครูบาและก็พระเนาะพี่น้องเอ้ย ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้ใดที่ว่าเพิ่นลงวัดลงวาบ่ได้เพิ่นไปบ่ได้เพิ่นก็สิท่าหดท่าสงอยู่เรือนพี่น้อง โอ้ ผู้คนมาแห่มามากันหลายผู้หลายคนพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งมาชมพี่น้องเอ้ย ประเพณีลาวเฮาว่าเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ย ว่าเป็นจั่งใดว่าเป็นแนวใดพี่น้อง อันนี้คือประเพณีบ้านบ่าวต่ายเด้อพี่น้องเด้อ สิแบบซี่แหละพี่น้อง ขบวนกองตุ้มกองยาวพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาซอยกัน แห่พี่น้อง
จังหน่อยเขาสิว่าว่าเว้าผู้เดียวอีกแหละ ไปเรื่อย
นี่พี่น้อง ขบวนเพิ่นก็ไปเรื่อยๆพี่น้อง ตอนนี้ขบวนเพิ่นก็แห่มาฮอดวัดแล้วพี่น้องเอ้ย แห่เข้ามาฮอดวัดแล้วบัดนี้ ทางวัดทางว่าเพิ่นก็ประดับเอย่อมอย่างสวยสดงดงามพี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็สิเป็นหนุ่มสาวเพิ่นมา ไหว้พระพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาสรงพระแล้วเพิ่นก็สิไหว้พระไหว้หยังเพิ่นก็ สิโมทนาทาน ครูบาเพิ่นก็สิมัดแขนมัดหยังให้พี่น้องเอ้ย เป็นสิริมงคลคือว่าแหละพี่น้อง ผู้คนก็มากหน้าหลายตาพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาสรงพระแต่ว่า ก็ต้องป้องกันตัวเองแหละเนาะพี่น้อง ป้องกันเอาเองแบบว่าเราต้องใส่แมสพี่น้องเอ้ย ใส่แมสหรือว่าใส่ผ้าปิดปากพี่น้องเอ้ย เพื่อความปลอดภัยเนาะ ทางด้านสุขภาพคือว่าแหละพี่น้องเอ้ย ขบวนเพิ่นก็ตามมาทีหลังพี่น้องเอ้ย ขบวนกองตุ้มกองยาวเพิ่นพี่น้องเอ้ย มันก็ได้แห่ไปก่อนแล้วพี่น้อง อืมตอนนี้เพิ่นก็แห่ไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ขบวนเพิ่นก็แห่ไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย หาก็ได้ รอบหนึ่งพี่น้อง เกวียนนี่คือสิบ่ได้ใช้ บ่ได้ใช้งัวบ่ได้ใช้หยังพี่น้องเอ้ย แบบว่าคันงัวอะไรแบบมันเห็นคนมันก็สิตื่นเนาะพี่น้อง ใช้คนเอาเนี่ยพี่น้องเอ้ยบ่เป็นหยัง ช่วยกันคนละไม้คนละมือพี่น้องเอ้ย ถ้าเฒ่าแก่โบราณเพิ่นตะกี้เพิ่นสิใช้งัวเกวียนพี่น้องเอ้ย หรือว่าใช้ควาย เพิ่นสิใช้งัวเกวียนหรือว่าใช้ควายพี่น้องเอ้ย แต่ว่าอันนี้เพิ่น บ่ใช้ งัวใช้ควายพี่น้องเอ้ยเพิ่นใช้ ให้คนสุกเอาพี่น้อง นี่พี่น้องหลังจากแห่ฮอบวัดแล้วเพิ่นก็ สิเอามาจอดเมียนแบบนี้แหละพี่น้อง ถือว่าเป็นอันเสร็จพิธีพี่น้องเอ้ย เอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สมมาพาควรแล้วเนาะบ่าวต่ายสิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ย เก็บภาพบรรยากาศรวมๆไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง บ่าวต่ายสิได้กล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้องพบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ